กดไปแล้ว
มันมีอันเนี้ยที่ทำอะดูนี่ดูนี่ดูนี่อัน
อันนี้ลูเซียไม่มีภารกิจตรงเนี้ยสิอะ
ตรงเนี้ยที่ทำอย่างเนี้ย
ฉันเคยเชื่อใจ ฉันอุตส่าห์เชื่อใจ ฉันอุตส่าห์เชื่อใจ โอ้ยชีวิตของนูเนียตัวน้อยๆน่าเศร้าและน่าซอย เธอต้องลองฟังดู รู้ไหมแมงกุจีนั้นน่ารัก แต่คนส่วนมากชอบ เอาไปทำกระแงว ปาติโด แมงกุจ
มันทำอะไรอ่ะ
ี มันเอ๊ะ ทำไมอ่ะชีวิตฉันต้องวนเวียนอยู่แบบเนี้ย สวัสดีนะฉันไม่ไว้ใจเธอ <laughs> ไปดีกว่าโอ้
โอ้ยคนดีหรือเปล่า
ย เป็นคนดีแน่นอนไปด้วยกันไหม
โอ้ยคนดีหรือเปล่า
ไปด้วยกันไหม
ไม่เอาอะกลัว
เขาเป็นห่วงก็เลยเดินตาม
ข้างหน้าน่ะคนดีหรือเปล่าคนดีหรือเปล่า
ถ้าเป็นปูเชื่อใจได้แต่ถ้าเป็นทามามิมาเอาแล้ว
คนดี
7 ศพแล้วก็เจอ
พอจะรู้แล้วล่ะนะว่าใคร
ใครอ่ะ
ผมว่าเซระแน่เลยอ่ะการที่เขารอดจนถึงตอนนี้มันน่าสงสัยเกินไป
เดี๋ยว นั่นไม่ได้หมายความว่านายรู้ไอ้นายสงสัย แบบ
อ๋อ
เห็นผมยัง
เห็นไหมแปลก
บ๊ายบายพี่นะจ๊ะ
น่ะ
ไปด้วย
เซเลบตายอ่ะคุณช่วยผมหาศพได้ปะ
แล้วหาตรงไหนอ่ะ
เพราะว่าถ้าหาศพเจอผมสามารถชี้ตัวได้
เซเลบตายใช่ปะ
เธออย่ามายุ่งกับฉันอย่าเดินเข้ามาใกล้ อย่าเดินเข้ามาใกล้ฉัน
ถามเช็ค
จนถึงตอนนี้ก็ยังหาศพคนตายไม่เจอ ว่า เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วขอใช้ skill ก่อน
เออ skill อะไรโอเค
เออ ฉันเจอแล้วโนนาโนนาโนนา ไอโนนา
Welcome to โลกวิญญาณ